ไปทำอีท่าไหนถึงตกขนาดให้ขนาดนั้นคะลูก
ก็นั่นน่ะสิ
นอนตักนอนตักนอนตัก
ความน่ารัก นอนตัก
นอนนอนนอนตัก
ไอ้แต่แม่หมูว่านอนตักนอนตักแม่ลูก
ครับ น่ารัก เหมือนแม่ลูกจริงๆ ใช่
แม่
เราดูเรายังอมยิ้มเลย ไม่แต่จริงๆเราอยากถามนะว่า ตอนที่นอนหนุนตักอ่ะเขินเขินเขินป่ะ
ก็มีแอบเขินบ้างคือแบบว่าเจอกันครั้งแรกไงแล้วอยู่ดีนอนตักแม่ลูกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญที่ได้รู้จักกันก่อนหน้านั้นก็มีพี่มาบอก ให้วิดีโอคอลกับแม่หมูก่อนที่จะได้มาเจอกันแม่หมูก็เลยโดนตกไปแล้วก็แม่หมูก็เลยไปถ่าย TikTok ดูว่าลูกคนนี้น่ารักมีโอกาสก็เลยได้มาเจอตัวจริงในวันไลฟ์สดของพี่หมากข้างหน้า
ไปทำอีท่าไหนถึงตกขนาดให้ขนาดนั้นคะลูก
ก็นั่นน่ะสิ
นอนตักนอนตักนอนตัก
ความน่ารัก นอนตัก
นอนนอนหนุนตัก
ไอ้แต่แม่หมูว่านอนตักนอนตักแม่ลูก น่ารักน่ารัก
ปายต้องอ้อนหนักไหมคะ
อ้อนหนักไหมเรียกว่าไม่หนักนะครับเรียกว่าไม่หนักเท่าไหร่
เออ
ก็แม่เอ็นดูในความน่ารักของเราเขาเป็นเด็ก เด็กกว่าน้องใช่ มาให้ก็ยังคิดถึงพี่นายเหมือนเดิมใช่ครับ
เยอะมาก ผมจะมองให้หมดทุกกล้องเลย
มีอยู่นี่แบบแอบมองหัวเราน่ารักมากใช่ครับ
นุกมองกล้องอยู่
ครับ น่ารัก เหมือนแม่ลูกจริงๆ ใช่ เราดูเรายังอมยิ้มเลย
แม่
ไม่แต่จริงๆเราอยากถามนะว่า ตอนที่นอนหนุนตักอ่ะเขินเขินเขินป่ะ
ก็มีแอบเขินบ้างคือแบบว่าเจอกันครั้งแรกไงแล้วอยู่ดีนอนตักแม่ลูกเนี่ย
เนี่ยดีนะ ที่ผมไม่ได้ไปด้วย
อ่า
ถ้าผมไปด้วยไปปานนอนตักแล้วผมจะชวนแม่เขาคุยทั้งคืน
ไม่ควรได้นอนตักนั่นแหละ ก็ถือว่า ก็ไม่สนิทมากแต่ก็รู้จักกันเป็นแม่ที่เอ็นดู
มีแผนนัดกันอีกไหมครับปาย
ก็อยากไปกินข้าวรับประทานข้าวกับแม่สักครั้งใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอกันแค่ตอนเราไลฟ์สดทำงาน
เออแต่ก็คือเดี๋ยวเขาถ้าเขาแบบสายตรงมาก็อาจจะเคลียร์คิวให้เขาหรือเปล่า
เดี๋ยวล็อกคิวให้เลย
เออคุณนุ๊กต้องไปด้วยไหมคะรอบนี้
ถ้าเขาชวนไปก็ไปครับ
โอเคไม่ชวนครับ
ฮะ เฮ้ยชวนไปหน่อย
ได้
บอกแม่หน่อยว่าเดี๋ยวพาเพื่อนมา เพื่อนมาบ้างเนี่ย
อ่า
ยังไม่อย่างน้อยให้ไปนั่งกินข้าวด้วยก็ได้
อ่า
เออ